ถ้าเป็นตัวเราเอง ถูกจับมาและถูกให้ตัดสิน นั่งคุกเข่าอยู่กลางวัด คำว่าความเข้าใจ เราคิดว่าเราเข้าใจคนอื่น แม้แต่คนที่นั่งข้างๆเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลูก กับแม่กับพ่อ หรือว่าสามีภรรยา เราคิดว่าเราเข้าใจที่สุดละ เข้าใจเขาที่สุดละ แต่ในความเป็นจริงเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นสองด้านนะ เราเข้าใจเขากับตัวเราที่อยากจะให้เขาเข้าใจ แต่ในความเป็นจริงคือไม่มีใครเข้าใจเราหรอก ต่อให้เราอธิบายแค่ไหน คำพูดหยาบๆ มึงไม่รู้หรอก คุณไม่รู้สึกเท่าที่ผมรู้สึกหรอก เพราะว่าเวลาเราเข้าใจคนอื่นเนี่ย มันเป็นการที่เราพยายามที่จะเข้าใจ และหาเหตุและผลว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมคนอื่นถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ เราพยายามเอาตัวเราเข้าไปแทรก และหาเหตุและผลเพื่อที่จะอธิบาย แต่ถามว่าเข้าใจทั้งหมดไหม ไม่หรอก เพราะมันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่เป็น เหมือนที่พ่อบอกว่า เฮ้ย มึงไม่เข้าใจกูหรอก เอาเข้าจริงๆตัวเราเองที่เป็นตัวตั้ง ขณะที่คนอื่นพยายามที่จะเข้าใจเราเนี่ย เขายังได้แค่เศษเสี้ยว เสี้ยวของความรู้สึก และความเป็นตัวเราที่เรารู้สึกจริงๆ ซึ่งไม่มีใครที่จะสามารถเข้าใจตัวเราได้ พอเริ่มจากตัวนี้เพราะว่า ผู้หญิงในพระวรสารที่ถูกจับมาถามพระเยซูเจ้าให้ตัดสิน คนอื่นจับมาถามพระเยซูเจ้าให้ตัดสิน โดยที่ไม่มีอย่างอื่นเลย บอกแค่ว่าขณะร่วมประเวณี ถามว่า ผู้หญิงคนนี้เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเป็นตัวเราเอง ถูกจับมาและถูกให้ตัดสิน นั่งคุกเข่าอยู่กลางวัด แล้วให้คนอื่นตัดสินว่าผิดอย่างโน้นผิดอย่างนี้ผิดอย่างโน้นผิดอย่างนี้ เราจะรู้สึกยังไง ตัวเรา จะไม่รู้สึกถ้าเราไม่ใช่อยู่ณจุดนั้น พี่น้องที่รัก เราแต่ละคนทุกคนเป็นคนบาป เราทุกคนเป็นคนบาป มีความผิดพลาดบกพร่องในชีวิตของพวกเราเอง เอาตัวเราเอง ลงไปเหมือนเป็นหญิงคนนั้นที่กำลังถูกตัดสิน เอาความรู้สึกนั้นว่า ฉันถูกจับผิดได้ ฉันกำลังจะถูกตัดสิน ฉันทำผิด แต่สิ่งที่หญิงคนนั้น ในใจลึกๆพ่อเชื่อว่า ขอความเมตตา ขอความเมตตา นั่นคือชีวิตของพวกเราแต่ละคนพ่อบอกแล้วว่าเราทุกคนเป็นคนบาป เราเป็นเหมือนหญิงคนนั้นที่ถูกจับผิด ถูกจับได้ มาคุกเข่าต่อหน้าพระเป็นเจ้าวันนี้ ในมิสซาวันนี้ มาขอโทษพระเป็นเจ้า เอาตัวเราเองลงไปเป็นหญิงคนนั้น ขอโทษ และวอนขอพระเมตตา เทศกาลมหาพรตนี้ เรากลับใจหรือยัง เป็นทุกข์ถึงบาปหรือยัง เตรียมตัวเราเองหรือยัง พ่อย้ำแล้วว่าตัวเราทุกคนเป็นคนบาป เป็นเหมือนหญิงคนนั้นวันนี้พวกเรามาคุกเข่าด้วยกันตัวพ่อเองด้วย ขอโทษต่อองค์พระอาจารย์พระเยซูเจ้าผู้ที่ไม่ลงโทษ ไม่มีใครลงโทษท่านหรือ เรา ก็ไม่ลงโทษท่านเช่นเดียวกัน นั่นคือองค์พระเยซูเจ้าของพวกเรา เอาตัวของพวกเราเป็นหญิงคนนั้นวอนขอพระพรพระเมตตาใน มิสซาวันนี้ เพื่อองค์พระเยซูเจ้า จะได้ ดึงเราขึ้น ดึงเราลุกขึ้น พร้อมกับพระองค์ในวันกลับคืนชีพในวันปัสกาที่จะมาถึง ขอพระเป็นเจ้าทรงอวยพระพร